คนเราจะมาเปิดกล่องสุ่มโมเดลนะทุกคนนะพี่บอกเลยว่าวันนี้มีโมเดลอะไรบ้างจัดมาเลย โอ้นี่ครับทุกคนนะครับเป็นโมเดล Mighty Jaxx นะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคนนะนะครับแล้วก็เป็นการเปิดโมเดลนะครับทุกคนเปิดโมเดลญี่ปุ่นนะทุกคนเราต้องแบบว่าอย่าเปิดหัวนะทุกคนนะเราต้องเปิดตูดนะเราต้องเปิดที่ตูดนะฮะมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ตัว rare item หรือเปล่านะทุกคน
ว้าวแครอท
ทุกคน
แครอท
มันคือแครอท rare item โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะสันขวานยักษ์นะทุกคนแต่วันนี้พี่บอกเลยว่าพี่มาทำอะไรที่มันไร้สาระทุกคนคือแบบว่าพี่ชอบมากเลยนะครับผมกับการสะสมโมเดล figure วันพีชนะทุกคนนะก็ประมาณว่าคือแบบว่าไอ้ส่วนตัวตัวเองอ่ะก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับผมแบบว่าได้มาขายไปได้มาขายไปนะครับผมเก็บไว้บางตัวตัวไหนที่มันหายากก็เก็บตัวไหนที่มันเราสัมผัสแล้วเราก็ปล่อยออกไปนะครับทุกคนแล้วก็จะมีหลายคอมเมนต์มากเลยนะของทุกคนว่าเอ้ยทำไมพี่ยักษ์ชอบเล่นการ์ตูนทำไมพี่ยักษ์ชอบเล่นของเล่นพี่บอกเลยว่าตอนเด็กๆพี่ไม่มีตังค์ซื้อนะทุกคนนะพอโตมามันก็เลยเป็นปมด้อยไงเรามีตังค์ซื้อเราก็เลยอยากซื้อนะทุกคนนะพี่จะมาเปิดคอลเลกชันล่าสุดนะทุกคนนะเป็นเป็นซีรีส์ล่าสุดเลยนะครับของวันพีชนะทุกคนนะเป็นงาน Mighty Jaxx นะทุกคนนะเออเออเป็นงาน Mighty Jaxx นะทุกคนนะคือวันนี้พี่บอกเลยว่ามันเป็นกล่องสุ่มเลยทุกคนเราจะมาเปิดกล่องสุ่มโมเดลนะทุกคนนะพี่บอกเลยว่าวันนี้มีโมเดลอะไรบ้างจัดมาเลย โอ้นี่ครับทุกคนนะครับเป็นโมเดล Mighty Jaxx นะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคนนะเป็นของ rare item หนึ่งอย่างนะครับผมที่แบบว่าน้องๆหนูๆที่แบบชอบไปหยอดชอบไปอะไรอย่างเงี้ยไปหยอดตรงหยอดตู้หยอดนู่นหยอดนี่นะทุกคนนะที่แบบว่าไปลุ้นโมเดลนะทุกคนพี่บอกเลยว่าวันนี้พี่ได้มายกเซตเลยยังไม่แกะห่อเลยนะครับทุกคนนี่คือยังไม่แกะห่อเลยนะครับผมในชุดในเซตนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะทุกคนนะตัวละครทั้งหมดหกตัวเนี่ยนะครับทุกคนเราจะได้ทุกตัวนะฮะในกล่องเนี้ยเราจะได้ทุกตัวแต่ว่าคือมันจะมีทั้งหมดหกตัวแต่เราจะได้ทุกตัวแต่มันจะมีตัว rare ไว้ทุกคนคือเป็นจะมีตัว rare item หนึ่งตัวนะทุกคนนะแต่เราไม่รู้ว่าในกล่องเนี้ยเราจะเจอแจ็คพอตหรือตัว rare หรือเปล่านะทุกคนนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราจะได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับผมโรบินนามิแครอทนะทุกคนนะโอโตโก้นะครับผมใช่ไหมเขาอ่านว่าโอโตโอโตโก้หรือเปล่า
อืม
อ่านะครับผมแล้วก็อันนี้โอทามะนะครับผมโอทามะนะทุกคนแล้วแล้วก็ฮายโยรินะทุกคนนะเออประมาณนี้นะ <laughs> ถ้าถ้าพูดถ้าพูดแบบว่าออกเสียงไม่ถูกพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนบอกว่าเพราะว่าวันพีชพี่ก็ยังไม่ได้ดูจบทุกภาคและทุกตอนเลยแล้วทุกคนนะพี่แบบว่าก็ดูไปเรื่อยเพราะว่าในส่วนตัวก็แค่ชอบนะครับผมชอบตรงที่ว่ามันเป็น figure แบบเป็นตัวครึ่งผีอ่ะเห็นไหมเนี่ย งาน Mighty Jaxx อ่ะเขาจะทำมาได้ดีมากเลยนะทุกคนนะก็คือเขาจะทำเป็นแบบว่าครึ่งผีนะทุกคนนะครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งเป็นกระดูกนะทุกคนนะแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นไอ้นี่นะทุกคนมาวันนี้เดี๋ยวมามาแกะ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 กันเลยนะทุกคนนะอ่ามา
ด้วย
เรามาแกะกันเลยนะครับคือพี่บอกเลยว่าเป็นการแกะโมเดลนะครับผมของใหม่ครั้งแรกนะทุกคนปกติแล้วพี่จะซื้อแต่มือสองนะทุกคนนะแต่ว่าไอเนี่ยมันเป็นแบบ ระบบกล่องสุ่มไงเราก็เลยแบบว่า อยากได้กล่องสุ่มนะครับผมอยากได้กล่องสุ่มมาลองแกะดูแล้วก็มาทำคลิปดูนะครับผมอย่างกล่องนี้นะทุกคนนะราคาก็ไม่แพงนะทุกคนก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะทุกคนนะเออประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับกล่องนี้นะทุกคนบางคนอาจจะบอกว่ากูบ้าหรือเปล่าซื้อปกติตัวละสองกล่องละ สองพันห้าร้อย มาเปิดครับนี่ปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นคอลเลคชันมันก็จะเปิดอย่างนี้นี่นะฮะทุกคนมันก็จะปรับได้อย่างนี้นี่นะฮะนี่นะครับผมถ้าเขาวางขายตามร้านสรรพสินค้าเขาก็จะวางแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะให้น้องโชแชงมาเลือกตัวแรกเลยนะฮะโชแชงเลือกตัวแรกเลยค่ะดึงออกมาเลยเอาตัวไหนฮะเอาตัวนี้เหรอคะโอเค นะครับแล้วก็เป็นการเปิดโมเดลนะครับทุกคนเปิดโมเดลญี่ปุ่นนะทุกคนเราต้องแบบว่าอย่าเปิดหัวนะทุกคนนะเราต้องเปิดตูดนะเราต้องเปิดที่ตูดนะฮะนี่นะครับผมมันจะมีการ์ดข้างในนะแต่พี่ไม่อยากเห็นการ์ดไง พี่ไม่อยากเห็นการ์ดไงแล้วพี่ก็จะเอาแต่ตัวนี้ขึ้นมานะ เดี๋ยวพี่คำคำก่อนพี่คำคำก่อน เออ เออแบบนี้เหรอตัวแบบนี้ ตัวนี้นะทุกคน โรบินหรือเปล่า อืมนะนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะ จริงๆด้วยครับทุกคนนะฮะตัวนี้เป็นโรบินเห็นไหมพี่บอกเลยว่าพี่แค่จับพี่ก็รู้แล้วว่ามันเป็นโรบินนะทุกคนนะเห็นไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะเอาประกอบให้ดูนะฮะเนี่ยอันนี้ดูดิทุกคนดูดีไซน์มันดิคือแบบว่ามันน่ารักมากเห็นไหมคือแบบครึ่งนึงมันเป็นกระดูกแล้วก็แบบถ้าเราหันทางเนี้ยมันก็จะเป็นเออหน้าสาวสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีข้างหลังก็จะเป็นแบบเออลายลูกมงลูกไม้นะครับทุกคนแล้วในกล่องเขาก็จะมีมีฐานมาด้วยนะฮะนี่มีฐานนะครับผมแล้วการ์ดไปไหนอะทำไมเขาไม่มีการ์ดมาทุกคนปกติมันต้องมีการ์ดดิอ้าว การ์ดอยู่ไหนอะ อ๋อการ์ดอยู่นี่ไงครับการ์ดอยู่ในซองนะทุกคนนะนี่ เดี๋ยวพี่จะแกะการ์ดออกมาให้ดู นี่แกะการ์ดให้ดูคือทุกตัวมันต้องมีการ์ดเข้ามาของมันนะทุกคนนะอันนี้คือโรบินนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีการ์ดมาให้
โรบิน็
เย ดนะครับ
โรบิน
อันนี้คลิปนี้เราก็แบบว่ายาวๆหน่อยนะทุกคนนะคือบอกว่าพี่มันก็จะไร้สาระนิดๆนะฮะทุกคนนะแต่ตัวนี้เราก็จะแกะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งโชว์ไว้เลยมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ตัว rare item หรือเปล่านะทุกคนถ้าเราได้ตัว rare item นะทุกคนเฉพาะตัวเดียวเขาก็ขายกันเป็นพันแล้วนะทุกคนนะเออตัวเดียวนะทุกคนเขาขายกันเป็นพันพี่บอกเลยว่าถ้าเป็นตัว rare ตัว rare นะทุกคนตัวละเป็นพันเลยนะอืมวันนี้เราจะมีหรือเปล่านะทุกคนหรือว่าเราจะกินแห้วเหมือนเดิมอ่านะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าน้องโชแชงเอาจัดมาอีกเลยค่ะเอากล่องที่สองเลยเหรอคะ โอเค
มันเหลือมันเหลือ เหลือ
อันนี้เราสามารถลุ้นได้ครับทุกคนไม่มีปัญหาเพราะว่าการ์ดตัวการ์ดมันอยู่ข้างในไว้ทุกคนนะปกติกล่องตัวอื่นของงาน
เขียว สีเขียว
Mighty Jaxx กับมันจะเป็นการ์ดอยู่ข้างนอกแต่ว่าตัวนี้มันเป็นการ์ดข้างในเราก็สามารถเห็นได้แต่ว่าตัวนี้เอาเดี๋ยวพี่ก็จะคำคำดูก่อน โอ้โหอย่างนี้ชัวร์เลยครับทุกคนพี่บอกเลยว่าพี่จับแค่นี้พี่ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าตัวนี้มันคืออะไรนะครับตัวนี้นะครับทุกคนน่าจะเป็นอ่านามินะทุกคนนะอืมนามินามินะฮะ
นามิ
เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าเราจะได้นามิหรือเปล่านะ
หนึ่ง สามตัว
อุ๊ย ไม่ใช่นามิว่ะทุกคนไม่ไม่ใช่นามินะครับโอโตโกะนะฮะโอทาโกะนะฮะทุกคนนะอันนี้เป็นโอทาโกะนะฮะอืมน่ารักจังเลยนะเดี๋ยวเราแกะ
ผมสีชมพู
ผมสีชมพูด้วยค่ะนี่เห็นไหมทุกคนเป็นไงคือแบบมันน่ารักมากเลยอะทุกคนคือแบบว่าถ้าหันข้างนี้ก็จะน่ารักนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าหันข้างนี้ก็จะเป็นหน้าผีนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราการ์ดเราเราก็ไม่ไม่แกะดีกว่าการ์ดมันเราเก็บไว้ใน ในกล่องนะครับ นี่ครับ ไหนคะ อืมนี่ค่ะนี่นะทุกคนคือแบบว่าถ้าเราไปตั้งมันก็จะประกอบกันมันก็จะต่อกันอย่างนี้ เห็นปะเนี่ย
ต่อต่อ
อ่ะอันนี้ทำไมแน่นอ่ะ ทางนี้ก็ได้
ต่อได้ไหมเนี่ย
นี่นี่ไงนี่มันจะประกอบโชว์กันอย่างเงี้ยอ่ะกล่องต่อไปค่ะเรามาลุ้นคือวันนี้เราจะมาลุ้นตัว rare นะทุกคนนะพี่บอกเลยว่าเราจะมาลุ้นตัว rare หลักแล้วคือเราอยากได้ตัว rare item นะฮะ เราไม่ได้อยากได้ตัวอื่นเลยนะครับ อยากได้ที่สุดคือตัว rare นะฮะตัว rare ค่ะ ตัว rare ค่ะ rare item ตัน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  หัวโตๆอย่างนี้นะครับทุกคน หัวกลมๆอย่างนี้
น่าจะเป็นหัวสีเขียว
พี่ว่าน่าจะเป็น
สีเขียว
ไฮโยริหรือเปล่านะทุกคนนะแป๊บนึง
สีตัวสี
ตัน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  โอ้ยไม่ใช่อ่ะทุกคนคือตัวนี้ก็ตอบผิดอีกแล้วครับนี่คือนามิเอ๊ะเป็นไงคือทุกคนพี่บอกเลยว่าพี่ชอบ
จะดู ผมสีชม
สีส้มนะทุกคนอ่ะพี่ชอบมากเลยตรงที่ว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันน่ารักมากเลยนะทุกคนเห็นไหมมองข้างนี้ก็สวยๆแล้วก็มองข้างนี้ก็จะเป็นผี
ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไร
อ่าเดี๋ยวตัวต่อไปนะคะตัวนี้นะครับเป็นนามินะทุกคนนะบอกเลยว่าคลิปนี้มันจะยาวๆหน่อยก็ต้องขอโทษ
เอ้ย
ทำไมถึงชอบนามิเพราะอะไรมันน่าจะเอก
ขออภัยด้วย ใช่นามิมันเอกคือเราไอเราก็ชอบว้าวุ่นซะด้วยเห็นตุ๊กตาไม่ได้เลยเห็นโมเดลไม่ได้เลยอ่านะครับทุกคนส่วนนามิก็กระบองกระบองก็จะยกได้
มันนะ
อ่าเรามาตั้งนี่เลย
มันไม่ยักษ์
ปึ๊บ
ทำไมได้ ได้
นี่นี่นี่นะครับทุกคน อืมทำไมมันทำไมแน่นๆนะ อันนี้มันทำไมแน่นๆอ่ะ
และตรงตรงนี้
แล้วก็ต้องต่อฝั่งนี้ก็ได้อานามิไว้กลางนะทุกคนเพราะนามิเป็นนางเอกนะ
ตรงนี้
อ่ะ โอเคอ่ะกล่องต่อไปคือตอนนี้เราได้อยู่แล้วทุกตัวแล้วทุกตัวนะเราได้อยู่แล้วหกตัวเราได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะมาลุ้นหาตัว rare
มันติด
ถ้าหาตัว rare item เจอนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมมันมีตัว rare item ตัวหนึ่งถ้าเราได้ตัว rare item นี้คือแบบว่าจบเลยทุกคนคือแบบกล่องนี้เราจะได้กำไรแล้วเราก็จะคุ้มมากนะทุกคนนะ มันมีห่อแล้ว ปกติแล้วมันจะไม่มีห่อนะทุกคน
ตัว
ไม่แรทุกคน ยังไม่แรนะครับทุกคนตัวนี้นะทุกคน
ผมสีม่วง
โอตาม่านะทุกคนนะโอตามะ
โอตาม่า
นะฮะโอทาม่านะทุกคนนะตรงนี้พี่ชอบมันตรงที่ว่าตรงไหนรู้ไหม
อุ้ยกระตุก ป้าทำไมมันไม่มีตา
มันไม่มีตามันเป็นกระดูกข้างหนึ่งลูกชอบมันตรงไหนรู้ไหมคือแบบว่า
ไม่รู้
พี่ชอบแอปเปิลมัน
โอ้ วัด
ว่าจะฟ้า อืม มาแล้วลูกออกมาเถอะอย่าลีลาเลยอย่าลำเถอะนี่นะครับทุกคนเห็นไหมเขาออกแบบมาเป็นแอปเปิลครึ่งซีกนะทุกคนนะแล้วก็เนี่ยกระดูกนะฝั่งนี้แล้วก็ถ้ายืนฝั่งนี้ก็จะน่ารักนะทุกคนเห็นไหมเออนะครับคือพี่บอกเลยว่าทำไมพี่ถึงชอบโมเดลกล่องสุ่มเพราะว่ามันน่ารักตรงนี้แหละฮะเราจะสะสมมันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ
กินแอปเปิ้ลอยู่ มีดาบ
เออโอตามะนะ
มีตัวมุ
โอตามะอืมโอเคนะฮะอ่ะกล่องต่อไปเราจะได้ rare item หรือเปล่า หรือจะแห้วนะทุกคนนะเราจะแห้วหรือเปล่า อย่าแห้วนะจ๊ะแห้วนะจ๊ะ อุ้ยตัวนี้น่าจะเป็นตัว rare ว่ะ อู้ ป้าว่ามันต้องเป็นตัว rare แน่เลยลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้นะครับทุกคนมันคือ ฮิโยรินะทุกคนนะ
ดูตัวตรงกล่องก่อน
เป็นไง สวยปะฮิโยริมันสวยมากเลยนะทุกคนนะเห็นไหม
ช่วย ช่วย ให้นะ
เนี่ยมันทำมือพนมมืออย่างเงี้ยแล้วมันก็สวยมากนะฮะเออเห็นนะ
พนมมือที่โรงเรียนเลย
เอ๊นะครับผมฮิโยรินะฮะตัวนี้ฮิโยรินะฮะทุกคนนะใช่ไหมใช่ไหม
อยากให้มันไปโรงเรียน ใช่
พี่น่าจะอ่านถูกนะโอเคฮิโยรินะฮะมาไหนพื้นฐานเราอยู่ไหนที่วางเราอยู่ไหนโอเคกล่องสุดท้ายแล้วแชงขา
หา
กล่องสุดท้ายแล้วแชงขา กล่องสุดท้ายแล้วแชงขาเราจะได้อะไรคะแชงขา
ไม่รู้
What the fuck
แล้วจะเป็น ถ้าจะเป็นตัวผู้ชายแบบนี้
มันไม่มีตัวผู้ชายหรอกค่ะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายน่าจะเป็นอ่าตัวสุดท้ายนี่ก็น่าจะเป็นแครอทนะฮะทุกคนจริงๆแล้วเราต้องได้แครอทนะครับตัวสุดท้ายแต่ว่าเรามาดูกันว่า
ตัวอะไร แครอทนี่เดียว แครอทได้แครอท หนูอยากกินแครอท
เราจะได้แครอทแบบแครอท rare หรือเปล่านะทุกคนถ้าเป็นแครอท rare item นี้คือแบบว่าโอ้โหจบเลยนะตัวหายากเลยนะมาลุ้นกันกล่องสุดท้าย มาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันค่ะ รู้อยู่แล้วว่าตัวสุดท้ายต้องได้เป็นแครอทนะฮะแต่ว่าเราจะได้เป็นแครอท rare item หรือเปล่าก็มาดูกันนะฮะ
พาไม่ได้
ขอแค่มันเป็นแครอท rare item
ตุ๊ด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  ว้าวแครอท
คน ทุกคน
มันเป็นแครอท
ทุกคน
มันเป็นแครอท
มันคือแครอท rare item ทุกคน เห็นไหมไอ้นี่คือตัว rare นี่คือตัวหายากนะทุกคนนะตัวปกติแล้วมันจะเป็นสีผมสีทอง นะทุกคนอันนี้คือเราได้ตัว rare ทุกคนตัวนี้คือตัวหายากที่สุดเลยนะทุกคนไม่น่าเชื่อทุกคน
อะไรจะโชคดีขนาดนั้น
คือเนี่ยกำไรแล้วไอ้ตัวเนี้ยมีพันแน่นอนไอ้ตัวเนี้ยคือมีพันแน่นอนเฮ้ยทุกคนเย้โอเคนะทุกคนคือแบบว่าดีใจมากทุกคนสำหรับกล่องสุ่มของดีนะทุกคนแล้วเราได้ตัว rare ปกติปกติแล้วแครอทมันจะเป็นตัวนี้เห็นไหมเนี่ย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 มันจะเป็นตัวผมทอง
มันจะเป็นผู้ชาย
ก็นี่ไงก็รูปเงาดำๆมันก็ขึ้นให้อยู่ว่ามันเป็นตัวอะไร
ใช่ไง มันคือตัว rare เนี่ย
อืม
มันคือตัว rare เนี่ย ทุกคนคือเรื่องกล่องนี้บอกเลยว่าโคตรฟุกอ่ะทุกคนเออ เย็ดได้ตัวแล้วอ่ะโอ้ โคตรดีใจเลยทุกคนโอเคนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ผมที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามพี่ด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวในคลิปหน้าพี่จะหากล่องสุ่มโมเดลแบบว่าเทพๆมาอีกนะทุกคนนะพี่บอกเลยแต่ว่างาน เนี่ยตัวนี้สุดยอดมากทุกคนโห คือตัวนี้มันหายากมากทุกคนมันไม่ได้มีเลยนะทุกคนแต่แบบ โอเคครับทุกคนพี่ไปแล้ว บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีค่ะก่อนเย้เราได้แครอทตัว rare แล้วค่ะเราได้ตัว rare เต็มแล้วค่ะบ๊ายบาย